เอามาครับท่านผู้ชม ผมมาโดยที่ว่าผมไม่ได้บอกกล่าวเจ้าของทรัพย์นะบังเอิญผมผ่านมาแล้วผมจะไปที่ดอยสะเก็ดนะผมจะไปถ่ายทำคลิปบ้านที่ดอยสะเก็ดบังเอิญบ้านหลังนี้นะครับ คุณลูกค้าจากกรุงเทพนะเดินทางมาแล้วได้มีการต่อรองราคาบ้านหลังนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยขายในราคา 1,600,000 นะแล้วก็ราคาประเมินเนี่ย ที่ธนาคารเข้ามาประเมินให้เนี่ยมันอยู่ที่ 1,800,000 นะเท่ากับเจ้าของทรัพย์เนี่ยขายทรัพย์ชิ้นนี้นะต่ำกว่าราคาประเมินท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมให้ชมในส่วนของถนนเพิ่งจะเสร็จเองเป็นถนนคอนกรีตนะเนื้อที่165ตารางวาบ้านประกอบไปด้วย2นอน1น้ำและ1ครัวนะครับนี่นะฝั่งนี้มีเพื่อนบ้านนะ ในส่วนของตรงนี้เสาที่มันตั้งขึ้นมาเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้ทำต่อนะถ้าเกิดก็ทำต่อทำรั้วแล้วก็รีโนเวทด้วยเนี่ยราคานี้เขาขายไม่ได้นะท่านผู้ชมนะในส่วนของการทำบ้านการรีโนเวทบ้านเนี่ยสำหรับท่านที่ ไม่มีช่างเนี่ยโทรมาเพราะว่าผมมีผู้รับเหมานะ เนี่ยนะเนี่ยแนวรั้วที่เขาตั้งไว้ให้เนี่ยนะฮะอันนี้เขาไม่ได้ทำนะเขาก็หยุด แค่นี้นะเนี่ยนะถ้าเกิดก็ทำเนี่ยราคาไม่สามารถจะขายได้นะ ทีนี้ ผมมาเนี่ยผมอยากจะมาแจ้งในส่วนของราคาซึ่งลูกค้าจากกรุงเทพเนี่ยเขาได้มีการมาดูบ้านแล้วได้มีการต่อรองกันนะราคาสุดท้ายเนี่ยที่เขาต่อรองกันในราคา 1,600,000 นะเขาต่อรองกันลงมาที่ 1,450,000 ท่านผู้ชมแล้วคลิปนี้หลังจากที่ว่าผมทำคลิปเสร็จเนี่ยผมจะไม่ส่งคลิปนี้ให้กับเจ้าของทรัพย์นะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่ว่าผมลงคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะแจ้งเจ้าของทรัพย์เองว่าผมได้มีการนำเสนอและเปิดราคาขายใหม่อยู่ที่ 1,450,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของราคานี้ซึ่งเจ้าของทรัพย์เนี่ย เขาแจ้งว่า แจ้งกับลูกค้านะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยราคาเนี่ยเขาแจ้งว่าให้ผู้ซื้อเป็นคนโอนเองนะครับนี่นะแล้วบ้านประกอบไปด้วยไม้สักแล้วก็ไม้แดงซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งนะท่านผู้ชมเนี่ยนะเนื้อที่เหลือๆเลยเนี่ยดูดิ บ้านประกอบไปด้วย2นอน1น้ำนะครับและ1ครัวนะ เนี่ยนะ สภาพบ้านถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดเราจะมารีโนเวทเนี่ยเราก็ ทำห้องครัวสมัยนะแล้วก็อาจจะทำเป็นที่จอดรถแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็นที่จอดรถนะครับ เราก็สามารถจอดรถใต้ถุนได้นะเนี่ยนะขับเข้ามาเนี่ยจอดใต้ถุนได้เลย เนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้มันจอดรถได้นะใต้ถุนเนี่ยนะครับเนี่ยดูดิ โอ้บ้านถือว่าสวยมากนะแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะพิกัดอยู่ที่ตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชม นี่นะ ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งผมดูแล้วมีความสวยงามมากๆเลยแล้วบ้านไม้ลักษณะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะและอีกอย่างหนึ่งคือมันอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยไงครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ ก็มาชี้แจงแสลงไข แล้วถ้าเกิดถามว่าในเมื่อคุณลูกค้าเข้ามาจากกรุงเทพเนี่ยเขาต่อรองแล้วเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงไม่เอา ปรากฏว่าเขาไปได้บ้านหลังใหม่เนื้อที่เยอะกว่านี้ครับเนื้อที่1ไร่ เนื้อที่เยอะกว่านี้ ไปได้ที่สันป่าตองนะที่เขาโทรมาแจ้งผมนะในราคา2.6 ล้าน 2.7 ล้านประมาณนี้แหละ ส่วนเนื้อที่บ้านหลังนี้มันอยู่ที่165ตารางวานี่นะ ก็มาชี้แจงในส่วนของ คุณลูกค้าเนาะที่กำลังมองหาบ้านนะครับบางท่านเนี่ยมีราคาในใจแต่ไม่ค่าต่อรองนะครับทีนี้ผมก็มาชี้แจงในส่วนของบ้านหลังนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านที่ก่อนหน้านี้มีโทรเข้ามาเนี่ยโอ้ก็เรียนเชิญนะการชมทรัพย์นั้นแจ้งล่วงหน้าวันถึง2วันนะถือว่าจะเยี่ยมมากๆเลยนี่นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อไปที่ดอยสะเก็ดนะท่านผู้ชมนะสวัสดีครับผม